สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับ สวัสดีแฟนๆ Golf Trick นะครับ พบกันในแบบ ออนไลน์ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นอกเหนือจากออนไลน์แล้วอย่าลืมนะครับ เรามีช่องทาง on air ด้วย ก็คือทาง ActiveRadio FM เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกานะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือออนไลน์อันนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อให้แฟนๆนะครับ คนรักกอล์ฟเนี่ยอยากจะเล่นกอล์ฟได้อย่างมีความสุขนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับ อยากจะได้คำแนะนำเราสามารถที่จะมาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ หรือแม้กระทั่งใครที่อยากจะให้เราช่วยแนะนำนะครับ เทคนิคดีๆ แก้ปัญหาของท่านก็ได้นะครับ ใครที่ตีแล้วรู้สึกว่า ออกขวาตลอดเวลาเลยนะครับ เอ๊ะตียังไงก็ไม่ถึงกรีนสั้นมากนะครับ หรือตี driver ลูกไม่ลอยเลย จะทำยังไงดีนะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามาแนะนำกันทีละเรื่องนะครับ แล้วก็เกิดใครที่คิดว่า ดูแล้วยังไม่มั่นใจ อยากจะให้เราช่วยแก้ให้ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ที่อยู่ข้างล่างที่ inbox นี้เลยนะครับ หรือจะติดต่อผ่านทางช่องทางของ FM เก้าสิบเก้า ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่งชื่อที่อยู่กันมา แล้วเราจะนัดท่านเข้ามาแก้ไขวงสวิง แก้ไขปัญหาของท่านกัน วันนี้ครับเรามาคุยกันเรื่องราวถึงการตีเหล็กนะครับ หรือว่าการตีกอล์ฟด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าเหล็กนะครับ เหล็กนะครับวัตถุประสงค์ในการเล่นก็คือเราใช้ในช็อต approach นะครับหรือว่าช็อตเดินทางในการเล่นนะครับไม่ใช่ช็อตแรกที่ใช้ใน tee off หรือบางคนอาจจะคิดว่าใช้ใน tee off ก็ได้บางสถานการณ์สำหรับมืออาชีพหรือคนที่ตีดีแล้วนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ในการ ตีลงไปกับพื้นหญ้าที่เรียกว่าแฟร์เวย์นะครับเพื่อให้ลูกกอล์ฟเนี่ยได้รับแรง กดดันนะครับ แล้วดีดตัวออกไปนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการตีเหล็กนะครับมันต้องมีคุณสมบัติพิเศษ หรือมีรายละเอียดพิเศษ พอสมควรทีเดียวนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะตียังไงมันก็จะไปเหมือนกันหมดไม่ใช่ อาจจะไปเหมือนกันหมดก็จริงนะครับ แต่ระยะทางที่ได้มาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการก็ได้ อย่างเช่นนะครับระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลานะครับคนทั่วไปอาจจะใช้ประมาณตีเหล็ก เจ็ด จะตียังไงให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลาตามที่เราต้องการนะครับ วิธีการตีเหล็กนะครับ เราจะไม่ ตี แบบงัดขึ้นหรือเสยขึ้นเด็ดขาดนะครับ วิธีการตีเหล็กนะครับ เราจะตีแบบ ให้มีการ compress นะครับหรือเรียกว่าหัวเหล็กนั้น กดไปที่ลูกนะครับ สร้างแรงกดไปที่ลูกกอล์ฟ เพื่อให้หน้าสัมผัสของเหล็กกับลูกกอล์ฟนั้น อยู่ด้วยกันเต็มที่นะครับ แล้วแรงกดที่เกิดขึ้นเนี่ยครับจากการเหวี่ยงเนี่ย จะทำให้ลูกกอล์ฟผลักออกไปนะครับ จะผลักให้ลูกกอล์ฟนั้นลอยออกไปตามที่เราต้องการ ส่วนจะโด่งหรือจะไม่โด่ง ขึ้นอยู่กับองศาของอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ถ้าเป็นเหล็กเก้าซึ่งมีองศามากหน่อย ลูกกอล์ฟก็อาจจะลอยโด่งขึ้นไป แต่ถ้าเป็นเหล็กห้านะครับหรือเหล็กหกนะครับซึ่งองศาจะต่ำลงมาเนี่ยลูกกอล์ฟก็อาจจะลอยไม่โด่งมาก แต่สิ่งสำคัญก็คือ ลักษณะการลอยออกไปของลูกกอล์ฟเนี่ยจะต้องมีพลัง พุ่งออกไปเหมือนที่เรียกว่าเหมือนกระสุนยิงออกไปนะครับ มีแรงผลักจากหัวเหล็ก ดีดให้ลูกกอล์ฟพุ่งออกไปนะครับ ถึงจะได้ระยะที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวิธีการตีเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง กดหัวเหล็กให้ลงไปกับพื้นนะครับ แต่วิธีการกดนั้นไม่ใช่กดจากข้างบนลงมานะครับ ถ้ากดจากข้างบนลงมาร้อยทั้งร้อยส่วนใหญ่อาจจะพลาดก็คือตีไปที่พื้นหลังลูกนะครับ วิธีการตีเหล็กนะครับ หรือวิธีการกด ลูกกอล์ฟด้วยเหล็กให้ง่ายที่สุดก็คือใช้การหมุน นะครับ หมุนจากด้านข้างเข้ามา ถ้าสังเกตนะครับตอน backswing นั้นเราหมุนตัวหมุนหัวเหล็กไปด้านข้างใช่ไหมครับให้ไกลที่สุด นะครับเมื่อไกลสุดแล้วเราก็หมุนตัวต่อขึ้นไปสู่จังหวะ top swing จังหวะ downswing นั้น หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าพยายามตีลงมาที่ลูก ใช่ไหมครับเมื่อตีลงมาที่ลูกแล้วจะได้พลังสูงสุด แต่ข้อเท็จจริงแล้วมันพลาดง่ายมาก เพราะว่า ดูนะครับในการสร้าง backswing นั้น แขนซ้ายเราเป็นแขนตรงนะครับ แขนซ้ายเราเป็นแขนที่เหยียดตรงระยะ ระหว่างเรากับ ปลายเหล็กนั้นไม่ได้ยืดออกไป แต่ว่าส่วนที่พับหรือส่วนที่งอคือ ข้อศอกขวาเรา นะครับ ข้อศอกขวาเราเมื่อมันงอนะครับ จังหวะที่จะให้สวิงกลับมาแล้วโดนที่เดิมเนี่ย ก็มีความง่ายที่จะผิดเพี้ยน เพราะว่าการงอของแขนตรงนี้นะครับ ระยะมันไม่เท่าเดิมนะครับ เมื่อส่งกลับไป ถ้าใครชำนาญหน่อยก็อาจจะส่งกลับมาโดนลูกบอลพอดี แต่ถ้าเกิดใครไม่ชำนาญหมุนตัว น้อยก็อาจจะโดนพื้นข้างหลังได้ เพราะฉะนั้น ควรจะใช้แขนซ้ายนะครับ เป็นตัวควบคุมก่อน แล้วแขนขวาเนี่ยเป็นตัวช่วยในการ release ออกไปเฉยๆนะครับ ส่วนการ สร้างแรง กดไปที่เหล็กนะครับ ก่อนที่จะ downswing จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องมีการถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายเล็กน้อย แล้วถึงจะหมุนตัว turn ลงมานะครับ หลายคนที่ตีเหล็กแล้วเกิดอาการไม่ compress ball นะครับ หรือว่า เหล็กไม่สามารถสร้างแรงปะทะได้อย่างเต็มหน้าไม้ได้ เป็นเพราะว่า ถ้าลืมที่จะถ่ายน้ำหนักมาซ้ายนะครับ อาจจะแค่หมุนตัว แล้วสวิงผ่านไปเฉยๆ ลักษณะการสวิงแบบนี้ครับ แนวของเหล็กที่ลงเนี่ยจะผ่านจุดต่ำสุดก่อน นะครับ หลังจากนั้นจึงงัดขึ้นแล้วโดนลูกกอล์ฟ ซึ่งองศาของเหล็กเนี่ยครับก็จะกลายเป็นหงายขึ้นทันที แรงที่จะกดดันหรือแรงที่จะ pressure crush ลงไปที่ลูกกอล์ฟเนี่ยมันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือเมื่อ back swing แล้วนะครับ ก่อนจะ downswing เนี่ยถ่ายน้ำหนักไปซ้ายนิดเดียวนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้การหมุนสะโพกไปด้านหลังก็ได้นะครับ หลังจากนั้นค่อยหมุนตัวลงมานะครับ ใช้มือซ้ายนะครับ ดึงหัวเหล็กลงมานะครับ วิธีนี้จะทำให้เหล็กเนี่ยถึงลูกก่อนถึงจุดต่ำสุดของสวิงนะครับ เมื่อถึงลูกแล้วเหล็กยังเดินทางต่ำลงไปอีกนิดนึงแล้วค่อยลอยขึ้นไป จะทำให้เกิดการกดไปที่เหล็กนะครับ แล้วก็แรงกดมหาศาลเนี่ยจะดีดให้เหล็กพุ่งออกไปนะครับ จะไม่ใช่การตีเพื่องัดนะครับ ผลที่ตามมานะครับ ถ้าหากเป็นการตีเพื่องัดนะครับ ระยะที่ได้ก็จะไม่ใช่อย่างที่เราต้องการละ หรือบางครั้งนะครับ ด้วยความที่มือเราเนี่ยมีการผิดพลาดง่าย เพราะเป็นกล้ามเนื้อชิ้นเล็กนะครับ ลูกกอล์ฟอาจจะเบี้ยวขวาเบี้ยวซ้าย ลองไปสังเกตดูนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่อาจจะเกิดจากนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือ อย่าลืมถ่ายน้ำหนักนะครับพอถ่ายน้ำหนักแล้ว กดดึงแขนซ้ายลงมานะครับ เพื่อจะกดหัวเหล็กลงไปที่ลูกนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ แนวของการสวิงนั้นจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า K reverse ถ้ามองจากด้านหน้าเข้ามาจะเห็นแนวด้านซ้ายผมนั้นเป็นเส้นตรง แต่ว่าแขนซ้ายนะครับจะไปที่ลูกกอล์ฟขาซ้ายก็จะเอียงเล็กน้อย K reverse นั้นก็คือตัวกดน้ำหนักลงไปที่ลูกนะครับ มุมนี้ครับจะทำให้มีแรงกดดันสูงสุด แล้วก็ผลักลูกไปได้นะครับ ผมจะลองสวิงให้คุณผู้ชมเห็นข้อแตกต่าง ระหว่างแบบแรกนะครับ ตีแบบงัดไม่ได้ถ่ายน้ำหนักนะครับ ฟังเสียงที่เกิดขึ้นว่ามันจะต่างกันขนาดไหน แล้วดู flight ball ที่เกิดขึ้นว่ามันจะไปไกลแค่ไหนนะครับ แบบแรกนะครับ ตีแบบงัดไม่ได้เปิด หรือว่าไม่ได้กด pressure ลงไปที่ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟก็ไปนะครับ ก็ยังลอยสวยดีนะครับ แต่ว่าระยะที่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสั้นกว่าที่คิดเอาไว้พอสมควรนะครับนะครับ คราวนี้ผมจะตีแบบที่เรียกว่า K reverse หรือว่ามีการถ่ายน้ำหนักก่อน หมุนสะโพกแล้วดึงแขนลงมานะครับ ฟังเสียงนะครับ แล้วดูระยะที่ได้ว่าต่างกันแค่ไหนครับทีนะครับ สังเกตความแตกต่างนะครับ ถ้าจบสวิงนั้น ถ้าถ่ายน้ำหนักไปที่ซ้ายก่อน downswing จะเห็นเลยว่า เมื่อจบสวิงเนี่ยหมุนไปแล้ว น้ำหนักจะมาอยู่ซีกซ้ายทั้งหมด นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบอลไปไกลขึ้น นะครับ ตรงมากขึ้น แต่ถ้าหากเราลืมถ่ายน้ำหนัก นะครับ หรือว่าไม่ได้กดหัวเหล็กลงไป ผ่านจุดต่ำสุดนะครับ หลังโดนลูกเนี่ย บอลมักจะออกไปทางขวาเล็กน้อย นะครับ แล้วก็จะ ระยะสั้นกว่าที่ต้องการด้วยนะครับ เคล็ดลับตรงนี้นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ สิ่งสำคัญทบทวนครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืออย่าลืมถ่ายน้ำหนัก สำคัญมากเพื่อให้จุดต่ำสุดของลูกกอล์ฟนั้น ผ่านลูกกอล์ฟไปก่อนแล้วค่อยลงไปสู่จุดต่ำสุดนะครับ เอาไปทำดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะครับ หรือว่าอยากจะให้เพิ่มเติมตรงไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วเราจะได้เชิญท่านมา จับมือทำกันตรงนี้เลยนะครับ ให้คำแนะนำถือซะว่าเป็นการฝึกซ้อมร่วมกันนะครับ ที่นี่สนามฝึกซ้อม เอ ซี Driving Range เนี่ยลูกกอล์ฟใหม่ด้วย บรรยากาศดีมากนะครับ ที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนสำหรับแฟนๆกอล์ฟที่ของเรานะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ